คนเล่นทองต้องบอกว่า โอ้ สวรรค์มาโปรดแล้ว ทุกท่านที่อยู่บนดอยเรากำลังขึ้นมาครึ่งเขาแล้ว ขึ้นทางแล้ว รอและใจเย็นๆ เดี๋ยวจะขึ้นไปรับ เราสัมภาษณ์กันหลายครั้ง เราตอบคำถามคุณกีตาร์กับท่านผู้ชมตลอดว่า
ค่ะ
หนึ่ง เราไม่คิดว่ามันจะเป็นฟองสบู่ และสอง เราก็พยายามบอกว่าให้รีบซื้อทยอยซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะ เพราะเป็นช่วงที่รถจอดและให้คุณขึ้น ถ้าตอนที่มันจอดรถแล้วมันลงอยู่เนี่ย ท่านไม่ซื้อเนี่ยนะ มันก็ไม่รู้จะเอาโอกาสซื้อตรงไหนแล้ว เพราะว่าสี่วันมานี้มันขึ้นมา สามพันห้าร้อย เนี่ยคุณกีตาร์
รอบนี้เนี่ยจะเหมือนกับรอบที่เป็น เอ่อ bullish อย่างมากในรอบนั้นที่เป็น sharp rally ไหมคะคุณหมอจบแล้ว แต่ว่าราคาทองยังขึ้นแรงอยู่นะคะ คุณหมออธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงได้บ้างคะ ราคาทองยังขึ้น แม้ว่าจะดูปัจจัยเรื่องของความเสี่ยงเนี่ย มันหมดลงไปแล้วก็ตามนะคะ
ประเด็นนี้น่าสนใจทีเดียวครับ คุณกีตาร์ท่านผู้ชม จริงๆแล้วถ้าพูดเรื่องประเด็นชัตดาวน์แล้วถ้าจะกลับมาเปิดเนี่ย ถ้าพูดเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเนี่ย ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าการกลับมาเปิดเนี่ยแสดงว่ามันน่าจะเริ่มดีขึ้น แล้วทองน่าจะกลายเป็นผลลบหรือตกลง แต่ปรากฏว่าตอนนี้ประเด็นชัตดาวน์พอเปิดเนี่ย ทองกลับเอาตรงนี้พลิกเกมพลิกเกมในที่นี้คือจากเดิมที่มองว่าเปิดชัตดาวน์แล้วเนี่ย เอ่อ คนจะมีงานทำนะฮะ ฉะนั้นเศรษฐกิจน่าจะเริ่มกลับมาดีอะไรต่างๆ แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ใช้ประเด็นนี้ครับ มันใช้ประเด็นว่าพอเปิดชัตดาวน์ คือไม่ ไม่ชัตดาวน์ เขาว่ามันเริ่มทำงานได้ จะสาได้สามารถได้ข้อมูลทางเศรษฐกิจที่ตรงและถูกต้อง และในที่สุดพอมันตรงและถูกต้องเนี่ย เขาเชื่อว่าข้อมูลตรงนี้จะบีบคั้นให้ FED ต้องลดดอกเบี้ย อันนี้มองเป็น เป็นอีกมุมหนึ่งเลยนะฮะ มองอีกมุมหนึ่ง อันนี้ตอนที่เราทำไว้เนี่ย เมื่อเช้ายังไม่เซ็นใช่ไหมครับ ก็ยังบอกว่า เออ ตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องติดตามนะ การเคลื่อนไหวของ ของ FED อะไรต่างๆ ที่อาจจะมีเสียงแตกหรือว่าจะไม่อะไรต่อมีอะไร คราวนี้ตอนนี้พอหยุด government shutdown เขาก็เลยเล่นประเด็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆ ที่จะกลับเข้ามาได้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของคนตกงานเนี่ย มันจะเริ่มมาชัดเจนมากขึ้น แล้วตัวนี้จะบีบให้ FED ต้องลดดอกเบี้ย สิ่งที่สำคัญอีกอันที่สองดูกราฟอันที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของ ซี เอ็ม อี Fed Watch นิดหนึ่งครับ ในสไลด์ถัดไป ซึ่งอันเนี้ยก่อนหน้านี้นะครับ สักตอนช่วงถ้าเราจำได้พาวเวลเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา และหลังจากนั้นอีกวันสองวันเนี่ยมันก็กดดันทองมาก เพราะว่าพาวเวลไม่ได้ให้ความหวังเลยว่าจะลดดอกเบี้ยนะฮะ แล้วก็แบบสิ้นความหวังหมดเลย ทำให้เครื่องมือ FED Watch ตัวนี้ครับ หลังจากพาวเวลพูดเนี่ย โอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยลงมาเนี่ยเรียกว่าต่ำมากๆเลยจนเอ่อให้คะแนนเสียงว่าอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยสูงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ที่แก้แล้วเนี่ยอันนี้มันแก้แล้วนะฮะ คือตอนนี้กลับมาเป็นว่าโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยให้ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด แต่ถ้าก่อนหน้านี้ประมาณวันที่หนึ่งวันที่สองซึ่งก็ต่างกันแค่สิบวันนะ เครื่องมือตรงนี้บอกว่าโอกาสลดดอกเบี้ยเนี่ยรู้สึกจะเหลือแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะฮะ ถ้าถ้าปรับทำพรุ่งนี้ผมเชื่อว่าน่าจะแตะหกสิบ ถ้าทำวันพรุ่งนี้หรืออีกปรืนหนึ่งเนี้ย ตัวเลขตรงนี้จะปรับสูงขึ้นหมายความว่าทุกคนมองว่าถ้ารู้ความจริงว่าตัวเลขเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเนี่ย FED น่าจะต้องเร่งลดดอกเบี้ยมากขึ้น พอมันมีประเด็นตรงนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เป็นประเด็นที่คุณกีตาร์เกริ่นไว้เมื่อเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะทองมันไม่ได้หยุดนิ่งนะ มันปรากฏว่ากลับมาดูกราฟราคาทองอีกอันหนึ่งนี่ครับ อีกสองอันหรืออันหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันเป็นกราฟราคาทองที่เราอาจจะมองเป็นแบบ daily graph ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ก็คือตรงนี้ อันนี้เป็นทองไทย ทองไทยเนี่ย เอ่อแตะนิดหนึ่งก็ได้ว่า ตอนนี้กลับมายืนเหนือ หกหมื่นสี่พัน บาทแล้วนะฮะ จากเดิมที่มันร่วงลงไปเหลือ หกหมื่น ถ้วนๆจำได้ไหมครับ เมื่อ
ค่ะ
เมื่อ สิบสอง วันก่อนเนาะ สิบสอง วันก่อนเนี่ย หกหมื่น ถ้วนๆ โอ้โห ชาวดอย หนาว เย็นน้ำตาร่วง โอ้ย เป็นดราม่าเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ผ่านมาแค่ สิบสอง วันนะฮะ โอ้โห
ค่ะ
กลายเป็นคนละคนเลยฮะ กลายเป็นสาวดีดากระดีกระดาขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ สัปดาห์นี้วันที่สิบจนถึงวันนี้คือ สิบสาม เนี่ยนะฮะ สี่วันเนี่ย คุณกีตาร์ ทองขึ้นมาแล้ว สามพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สามพันห้าร้อย บาท หมายความว่าทุกท่านที่อยู่บนดอยเรากำลังขึ้นมาครึ่งเขาแล้ว ขึ้นทางแล้ว ท่านอาจจะติดที่ เจ็ดพัน สมมุตินะฮะ ตอนนี้
ค่ะ
หกหมื่นสี่พันสี่ร้อย โอ้ my god แล้ว ไม่ต้องห่วงแล้วฮะ รอแล้วใจเย็นๆ เดี๋ยวจะขึ้นไปรับ แต่อันนี้ก็แซวเล่นนะฮะ เพราะว่าเราสัมภาษณ์กันหลายครั้ง เราตอบคำถามคุณกีตาร์กับท่านผู้ชมตลอดว่า
ค่ะ
หนึ่ง เราไม่คิดว่ามันจะเป็นฟองสบู่ และสอง เราก็พยายามบอกว่าให้รีบซื้อทยอยซื้อเก็บไปเรื่อยๆนะ เพราะเป็นช่วงที่รถจอดและให้คุณขึ้น ผมเพิ่งเจอลูกค้าผมเมื่อเมื่อวานนี้เองครับ เมื่อวานหรือสองวันก่อนเนี่ย ลูกค้าบอกว่า โอ้โห ก่อนเมื่อสามวันก่อนมันไม่กล้าซื้ออะ ผมบอกโอ้โหท่าน ถ้าตอนที่มันจอดรถแล้วมันลงอยู่เนี่ย ท่านไม่ซื้อเนี่ยนะ มันก็ไม่รู้จะเอาโอกาสซื้อตรงไหนแล้ว เพราะว่าสี่วันมานี้มันขึ้นมา สามพันห้าร้อย เนี่ย คุณกีตาร์
ค่ะ
เมื่อวันศุกร์ที่แล้วมันอยู่ หกหมื่น นะ ศุกร์ที่แล้วอ่ะ หกหมื่น ตอนนี้วันพฤหัสยังไม่อีกศุกร์นึงเลยนะฮะ ถ้าไม่นับเสาร์อาทิตย์มันแค่สี่วันทำการเนี่ย วันนี้ขึ้นมาพันบาท วันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สิบขึ้นพันบาท วันที่สิบเอ็ดขึ้นเก้าร้อยห้าสิบ โอ้ กลับมาเรียกว่าร้อนแรงอย่างที่คุณกีตาร์พูดแล้วก็ไม่ได้หยุด แล้วไอ้ประเด็นข่าวของ government shutdown ที่เคยคิดว่าเอ้ยมันจะเป็น bad news นะ เพราะคนมาทำงานเนี่ยมันน่าจะเป็น bad news กลับตลาดตีประเด็นเป็นเชิง good news ว่าโอ้กลับมาทำงานแล้วก็มี Data แล้วสิ FED ก็ไม่มีข้ออ้างในการที่จะไปลดดอกเบี้ย อ้าว <laughs> ก็ก็คิดกันอย่างนี้ก็โอเค โอเคนะ ก็ถือว่าเป็นเป็นประโยชน์ต่อทองคำ ก็เลยทำให้ทองคำวันนี้ฮะ โอ้โห เนี่ยผมเปิดหน้าจอวิ่งเอาวิ่งเอาเลยฮะ ตอนแรกเราก็นึกว่า สี่พันสองร้อย น่าจะพักเหนื่อยนะ แป๊บเดียวเนี่ยขึ้นมา
ค่ะ
สี่พันสองร้อยสามสิบหก แล้ว
ค่ะ
นะฮะ คือจากเมื่อคืน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ สี่สิบห้าสิบ เหรียญนะ เอาละ ก็เรียกว่าขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ประเด็นร้อนๆเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาจนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ย โอ้ ตุลาทมิฬสำหรับนักลงทุนทองคำจริงๆ เพราะมันร่วงลงมา เจ็ดพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ตลาดโลกร่วง สี่ร้อย เหรียญ โอ้ ต้องบอกว่าตอนนั้นทุกระทม ทุกระทม แต่ถ้าวันนี้ออกไปนอกตลาด คนเล่นทองต้องบอกว่า โอ้ สวรรค์มาโปรดแล้ว <laughs> สวรรค์มาโปรด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ชื่นใจแล้วก็เรียกว่า ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า คนที่อยู่บนดอยก็เอ่อคิดว่าใจเย็นๆสักนิดหนึ่งถ้าทนได้ถึงตอนนี้ท่านปลอดภัยแน่นอน นะฮะอาจจะ ช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วรู้ว่าไม่ตายแล้วโอเค รอดแน่นอนครับ
แล้ว narrative ที่ดันกันมารอบนี้ที่คุณหมอบอกนะคะว่าตลาดเนี่ยมอง bad news นะคะกลายเป็น good news ที่จะทำให้ FED ลดดอกเบี้ยเพราะว่าข้อมูลตัวเลขน่าจะออกมาไม่สวยหลังจากที่ชัตดาวน์เนี่ยคุณหมอมองว่ามีกำลังจะส่งทองคำให้ไปได้ไกลแค่ไหนคะรอบตุลาคมนี่เอ่อก่อนที่จะราคาจะลงเนี่ยขึ้นแรงมากๆตั้งแต่สิงหากันยาตุลานะคะรอบนี้เนี่ยจะเหมือนกับรอบที่เป็นเอ่อ bullish อย่างมากในรอบนั้นที่เป็น sharp rally ไหมคะคุณหมอ
เออคงไม่ sharp ขนาดนั้นแต่ว่าก็เชื่อว่าจะเหมือนน้องๆเลยนะ เหมือนน้องๆเลยเพราะว่า ตอนตกเธอตกตกแรงมากนะ ตกมาสี่ร้อยเหรียญ ในเวลาสี่วัน
ค่ะ
ตอนนี้ มันกำลังกลับขึ้น เพิ่งจะมีข่าวดีก็คือวันนี้ ไอ้ ไอ้ bad news กลายเป็น good news เนี่ยนะ
ค่ะ
จริงๆมันเพิ่งกลับออกมา แล้วก็เหมือนกับเธอส่งสัญญาณความร้อนแรงนะครับเพราะว่า เธอขึ้นวันละพันนะ มันไม่น้อยนะทองไทยเนี่ย สี่วันนะขึ้นมา สามพันห้าร้อย เนี่ยวันนึง มีสามมีวันละพันอยู่สามวัน ฉะนั้นถือว่า ดูแล้วเหมือนจะร้อนแรงพอสมควร ดังนั้นเป้าหมายแรกก็คืออย่างที่ผมเรียนแล้วว่า ขอว่าไปพบกัน บนดอยก่อน นะครับแก้ดอยลงมาก่อนนะฮะก็คือ สี่สามแปดศูนย์ โดยประมาณ สี่พันสามร้อยแปดสิบ ทองไทยประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันสามร้อย โดยประมาณ ซึ่งตอนนี้ถ้า
ค่ะ
หกหมื่น เจ็ดพันสามร้อย ก็ไม่ไกลแล้วเหลืออีก สามพัน เองก็ถือว่า
ค่ะ
ขึ้นมา สามพันห้าร้อย ก็โอเคแล้วล่ะนะ ดังนั้น เป้าหมายถัดไปเนี่ยก็คือไทยเดิม ทั้งทองไทยและทองนอก แล้ว การประชุมของ FED เนี่ยมันจะมีราวๆวันที่สิบธันวาคม วันอาจจะไม่เป๊ะนะเดี๋ยวต้องดูอีกที แต่ว่าพูดง่ายๆว่าอยู่ในช่วงประมาณวีคหนึ่งวีคสองของธันวาคม ตอนนี้เหลือเวลาวิ่งอีกต้อง สี่วีคอ่ะ สี่วีคเนี่ย โอ้ ยังเรียกว่าเล่นข่าวถ้าจะเล่นข่าวแบบนี้เนี่ยเล่นได้เยอะเพราะอะไร ถ้าท่านจำได้นะครับ อืมก่อนที่มันจะขึ้นแรงๆเนี่ย ตอนช่วงสิบเจ็ดกันยายน นะฮะ ช่วงหนึ่งกันยายนจนถึงสิบเจ็ดกันยายนเนี่ยทองพุ่งมา มหาศาลมากรู้สึกจะประมาณ สองสามร้อย เหรียญเหมือนกัน นะฮะ ดังนั้น ถ้าตอนนี้ถ้าจะเล่นข่าวตรงนี้ก็มีโอกาสพุ่ง แถวๆนี้ครับประมาณ อาจจะไปรับไฮเดิมได้นะในช่วงการลดดอกเบี้ยครั้งนี้